คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งความสูญเสียของคนในวงการบันเทิงนะคะ ที่บันเทิงไทยรัฐขอส่งกำลังใจให้แบบมาก ๆ เลยนะคะ คือครอบครัวน้องนนกุลค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ มีงานรดน้ำศพและก็สวดอภิธรรมคุณแม่เพ็กแฮที่วัดธาตุทองนะคะ โดยมีแฟนสาวคุณแอฟทักษอรเนี่ยค่ะ แล้วก็คนในวงการบันเทิงมาร่วมไว้อาลัยกันแน่นศาลาที่ 23 เลยค่ะ โดยถึงแม้ช่วงค่ำเมื่อวานนี้คุณผู้ชมก็จะมีฝนตกหนักมาก แต่ทุกคนก็พร้อมเดินทางมาให้กำลังใจครอบครัวของน้องนนกุลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณบัวนรินทิพย์คุณนนท์อินทนนท์นะคะพี่โออนุชิต คู่รักบีกุ๊บกิ๊บนะคะแอนนากลึกนะคะรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนะคะ อย่างบอสนิสอรพันธ์ของเราเนี่ยก็ไปร่วมงานด้วยค่ะ ซึ่งระหว่างที่รับแขกอยู่นั้นนะคะ ก็มีหลายครั้งหลายหนเนี่ยค่ะ น้องนนกุลก็แบบว่าเก็บกั้นความรู้สึกไม่ได้ มีทั้งร้องไห้นะคะคุณผู้ชม เช่นเดียวกับแม่แอฟนะคะ ที่บางครั้งก็น้ำตาคลอค่ะ ต้องรีบเอาผ้าเช็ดหน้ามาซับไว้นะคะ คือมันเป็นความเศร้าที่เกาะกุมหัวใจครอบครัวจริง ๆนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ ทางนนกุลและแม่แอฟเนี่ยรวมไปถึงครอบครัวยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์นะคะ แต่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเก็บบรรยากาศในงานได้ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ ว่าวันแรกเนี่ยพวงหรีดดาราดังมากมายค่ะ
ค่ะ
รวมไปถึงจากรายการบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยคุณผู้ชม ต้องบอกแบบนี้นะคะ ว่าคุณแม่เนี่ยน่ารักมาก ทุกปีใหม่เนี่ยจะมาเยี่ยมเยียนบันเทิงไทยรัฐตลอดเลยค่ะ โดยก่อนที่จะมีการพิธีสวดอภิธรรมเนี่ยค่ะทางครอบครัวนนกุลนะคะ ก็ได้ให้ข้อมูลกับนักข่าวว่า คุณแม่ป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดค่ะ ที่ผ่านมาก็ได้รักษาและอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ค่ะ สามารถใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ ได้คุยกับคุณพ่อเมื่อสักครู่เป็นคุณพ่อนะคะ คือวันเกิดเหตุผู้ชมอยู่ๆเนี่ยคุณแม่มีอาการไอ ตอนแรกคุณหมอคุณพ่อก็นึกว่าแบบเป็นแบบไอตามเป็นหวัดอะไรหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ
กระทั่งไอหนักๆอะค่ะ แล้วก็เลือดออกค่ะ คุณพ่ออยู่กับคุณแม่สองคนตกใจมากค่ะ เพราะว่าลูกๆไปทำงานเนาะก็รีบพาส่งโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าคุณหมอก็ช่วยนะคะ แต่ว่ามันช่วยไม่ทันค่ะเผอิญว่าคุณแม่หยุดหายใจไปนะคะ ทีมแพทย์พยายามช่วยชีวิตคุณแม่แล้ว แต่ท้ายที่สุดก็คุณแม่จากไปอย่างสงบค่ะ โดยพี่แจ๊กกะลีนเองนะคะ เมื่อวานนี้ก็ไปร่วมงานนะคะ
ค่ะ
ก็ไปให้กำลังใจกันนะคะก็ช่วยต้อนรับในบางส่วนที่แขกที่แบบแขกเยอะมากจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้พูดคุยกับแม่แอฟนะคะ ให้กำลังใจผ่านตรงนี้ไปค่ะ ซึ่งทางแม่แอฟเองนะคะ แล้วก็ทางน้องปีใหม่ซึ่งเป็นลูกสาวก็จะคอยอยู่ช่วยงานเท่าที่ทำได้ค่ะ ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีสวดอภิธรรมนะคะ ก็มีการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับเนี่ยค่ะความน่าเอ็นดูคือน้องปีใหม่เนี่ยช่วยแบบแจกน้ำให้แขกด้วยใช่นะคะ
ค่ะ ช่วยดูแลแขกด้วยค่ะ
ก็มีการถ่ายภาพนะคะ ครอบครัวนนกุลนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการค่ะ โดยงานสวดอภิธรรมของคุณแม่ของน้องนนกุลนะคะ จะมีจนถึงวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันอังคารที่ 10 มิถุนายนนะคะ น้องนนกุลฝากขอบคุณด้วยนะคะ รับรู้ถึงกำลังใจจากทุกคนทุกคอมเมนต์จริง ๆนะคะ แล้วก็เราก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะคะ โดยเฉพาะเมื่อวานได้คุยกับคุณพ่อ คือเราได้เห็นอย่างหนึ่งเลยนะคะ ว่าแบบคุณพ่อคุณแม่นะถึงแม้จะจากกันไปแล้วคุณพ่อบอกว่าคุณแม่แบบก่อนไปยังฝากแบบว่าแจ๊กกะลีนฝากน้องด้วยนะอะไรเงี้ยพูดตรงนี้เราก็แบบซึ้งใจนะคุณผู้ชมแบบคุณพ่อคุณแม่เรานะคะยังไงก็ยังรักลูกเสมอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าแม่ก็คงจะมองน้องนนกุลและครอบครัวเนี่ยค่ะ จากฟ้าจากสวรรค์ว่าแบบเป็นที่รักของทุกคนจริง ๆ ค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวของน้องนนกุลด้วยนะคะ
ค่ะ